ภาพระยะยาวสักนิดหนึ่งนะครับก็คืออันนี้เองเนี่ยเป็นภาพที่มีความสำคัญมากๆเลยนะครับก็คือในเรื่องของ โดยปกติแล้วเนี่ยราคาทองคำเนี่ย ตามทฤษฎีคนก็จะบอกว่าราคาทองคำกับ real yield นะครับ real yield คืออะไรก็คือในเรื่องของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรนะครับหักลบด้วยเงินเฟ้อ นะครับซึ่งตามทฤษฎีก็จะบอกว่า2ส่วนนี้ก็คือราคาทองคำกับ real yield เนี่ยมักจะวิ่งสวนทางกันในช่วงที่ real yield ขึ้นเนี่ยราคาทองคำมักจะปรับตัวลงนะครับแต่ถ้าเกิดว่าในช่วงที่ real yield ลงเนี่ยราคาทองคำมักจะปรับตัวขึ้นนะครับซึ่งความสัมพันธ์นี้มันก็ค่อนข้างที่จะ correlate กันนะครับหรือว่ามีความสัมพันธ์กันมาโดยตลอดจนถึงปี 2022 กราฟเนี่ยจะเห็นว่าเมื่อกี้ผมบอกมันผกผันกันใช่ไหมครับแต่ว่ากราฟเนี่ยเขา invert ให้ละ invert แกนในตัวของ real yield มาให้นะครับซึ่งก่อนหน้านี้มันก็จะเห็นว่ากราฟมันก็จะไปด้วยกันแต่พอผ่านปี 2022 มาเนี่ยนะครับความสัมพันธ์นี้มันฉีกออกจากกันนะครับก็คือถึงแม้ว่า real yield จะปรับตัวขึ้นเนี่ยแต่ราคาทองคำก็ไม่ได้ลงนะครับราคาทองคำกลับปรับตัวขึ้นด้วยซ้ำตั้งแต่ปี 2022 เป็นต้นมาถามว่าเกิดอะไรขึ้นก็คือปี 2022 เกิดสงครามรัสเซียยูเครนใช่ไหมครับพอเกิดสงครามรัสเซียยูเครนแล้วเนี่ยประเทศทางฝั่งตะวันตกเนี่ยนะครับก็มีการคว่ำบาตรหรือว่า sanction ทางรัสเซียเนี่ยนะครับด้วยการที่เขาก็ไป freeze สินทรัพย์หรือว่า asset ที่เป็นในลักษณะของดอลลาร์ nominated นะครับอะไรที่มันมีลักษณะที่เป็นสกุลเงินดอลลาร์รัสเซียก็จะถูก freeze ตัว asset ตรงนั้นนะครับซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า ธนาคาร หลายๆประเทศนะครับโดยเฉพาะทางฝั่ง emerging market เนี่ยก็มีความกังวล นะครับว่าถ้าเกิดว่าวันหนึ่งถ้าเกิดเขามีปัญหากับฝั่งตะวันตกเองนะครับไม่ว่าจะสหรัฐหรือว่ายุโรปเองเนี่ยก็มีความเสี่ยงเหมือนกันที่ดอลลาร์ที่เขาถือครองเนี่ยจะถูก freeze หรือว่าถูกแช่แข็งไว้เหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้น ธนาคารกลางหลายๆแห่งจริงๆก็จะมี reserve นะครับที่เป็นดอลลาร์อยู่แล้วนะครับแต่ว่าพอผ่านปี 2022 มาเนี่ยปรากฏว่าความต้องการถือครองทองคำเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับจากประเด็นนี้นะครับแล้วก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ที่ราคาทองคำกับ real yield ที่มันมักจะแปรผกผันกันเนี่ยนะครับมันก็จะไม่ได้แปรผกผันกันแบบนั้นแหละนะครับเนี่ยฮะก็ให้ถ้าเกิดให้ดูภาพล่าสุดเนี่ยนะครับก็จะเห็นว่าธนาคารกลางนะครับก็มีการซื้อนะครับซื้อทองคำมาเรื่อยๆเลยนะครับมีการซื้อทองคำต่อเนื่องโอเคอาจจะมีบางช่วงนะครับที่มีการขายออกมาบ้างนะครับแต่ว่าตั้งแต่ปี 2022 จนถึง ตอนนี้เองเนี่ยนะครับถึงมีนาคม 2025 ภาพส่วนใหญ่ก็ยังเป็นภาพที่มีลักษณะของการ net buy หรือว่าการซื้อนะครับแล้วถ้าเกิดว่าดูธนาคารกลางที่เป็นคนซื้อเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะอยู่ทางฝั่ง emerging market นะครับหรือว่าตลาดเกิดใหม่เป็นส่วนใหญ่เลยนะครับอันนี้เป็นภาพที่เป็น driver ในระยะยาวในเรื่องของราคาทองคำนะฮะคราวนี้ธนาคารกลางจีนเองก็เป็นธนาคารกลาง หนึ่งนะครับที่นักลงทุนนะครับก็เชื่อว่าจะมีการสะสมทองคำเพิ่มขึ้นในระยะยาวนะครับเพราะว่าอะไรเหตุผลเมื่อกี้อย่างที่บอกไปว่าก็กระจายความเสี่ยงนะครับเพราะว่าถ้าเกิดถือดอลลาร์เยอะๆเนี่ยในอนาคตถ้าเกิดมีปัญหากับสหรัฐหรือมีปัญหากับทางฝั่งตะวันตกเนี่ยก็อาจจะโดน sanction โดนคว่ำบาตรได้มันก็กระจายมาลงในตัวของการถือครองทองคำมากขึ้นนะครับซึ่งกราฟนี้นะครับจะเห็นว่าตัวชาร์ตเนี่ยนะครับอันนี้จะเป็นสัดส่วนของ Reserve นะครับที่เป็นทองคำเทียบกับ Total Reserve นะครับซึ่งจะเห็นว่าประเทศที่เป็นฝั่ง develop market เนี่ยนะครับหรือว่าทางสหรัฐทางยุโรปเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะมีการถือครองทองคำในสัดส่วนที่เทียบกับ total reserve เนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับจะเห็นว่าสัดส่วนของตัวฉากเนี่ยที่เป็นสีทองเนี่ยมันจะเยอะกว่าสีน้ำเงินนะครับสีน้ำเงินก็คือส่วนอื่นที่ไม่ใช่ทองนะครับซึ่งจะเห็นว่าหลายๆประเทศเนี่ย มีสัดส่วนการถือครองทองคำค่อนข้างเยอะ นะครับแต่ถ้าเกิดมาดู ทางประเทศทางฝั่งอาจจะบอกว่าเป็นเอเชียก็ได้นะครับไม่ว่าจีนไม่ว่าอินเดียหรือว่าญี่ปุ่นเองเนี่ยปรากฏว่าการถือครองทองคำเนี่ยที่เป็นสัดส่วนเทียบกับ reserve เนี่ยยังค่อนข้างน้อยอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นคนก็คาดหวังว่าจีนเนี่ยซึ่งจริงๆก็เป็นประเทศที่มี reserve เยอะมากๆอยู่แล้วนะครับก็มีโอกาสที่จะกระจายนะครับการถือครองของเขาเนี่ยมาถือทองคำมากขึ้น เนี่ยครับถ้าดูเนี่ยคือจีนเองก็มีการถือครองทองคำเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับอาจจะมีหยุดไปบางช่วงเวลานะครับถ้าเกิดว่าหลายท่านได้อ่านข่าวกันว่าจะมีอยู่บางช่วงที่ PBOC หรือธนาคารกลางจีนหยุดซื้อ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าราคาทองคำมันสไปค์ขึ้นมาค่อนข้างแรงมันพุ่งขึ้นมาค่อนข้างแรงเขาก็อาจจะหาจังหวะว่าฉันไม่อยากจะซื้อแพงเท่าไหร่นักนะครับก็เลยอาจจะมีชะลอลงไปบ้างแต่ว่าช่วงหลังเองก็เริ่มกลับมาซื้อแล้ว นะครับแล้วก็จะเห็นว่าสัดส่วนการถือครองทองคำต่อ reserve นะครับ foreign reserve ของจีนเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับตั้งแต่ปี 2022 เนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 3% ตอนนี้ขึ้นมาแตะระดับ 7% แล้ว นะครับถามว่า 7% เป็นตัวเลขที่สูงไหมถ้าเกิดเทียบกับค่าเฉลี่ยของโลกเนี่ยนะครับก็ถือว่ายัง ไม่สูงเท่าไหร่นะครับผมไปดูค่าเฉลี่ยโดยรวมของโลกเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณสัก 18-20% นะครับอันนี้โดยเฉลี่ยนะครับอาจจะมีบางประเทศเมื่อกี้ที่โชว์ในกราฟเนี่ยบางประเทศก็จะถือครองที่สูงนั้นแต่ถ้าเกิดว่าเอาตัวเลขนะครับมาเฉลี่ยกันนะมันก็ประมาณสัก 18-20% ซึ่งจีนตอนนี้อยู่ที่ประมาณสัก 7% นั่นเองเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นอีกธีมหนึ่งนะครับที่คนมองภาพระยะยาวว่า จีนเนี่ยมีโอกาสที่จะเพิ่มการถือครองทองคำมากขึ้นโอเคละอาจจะไม่ได้จำเป็นจะต้องไปถึงขั้นแบบ 18-20% ก็ได้นะเพราะว่าจริงๆ reserve ของเขามีอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับเขาอาจจะไม่ได้ allocate ไปคิดตัวของ average ของโลกก็ได้แต่ว่าที่ระดับประมาณแบบ 6-7% เนี่ยมันก็ยังถือว่ามีแกลบ จากค่าเฉลี่ยของโลกอยู่ค่อนข้างมากนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็นธีมระยะยาวที่หลายคนก็มองว่าอันนี้จะเป็น driver นะครับสำหรับตัวของราคาทองคำครับ
ราคาทองคำเนี่ยก็มีความน่าสนใจมากๆนะครับผมในแง่ของ ที่มีความสามารถในการป้องกันความเสี่ยงด้านตัวเงินเฟ้อนะครับผมรักษาหรือว่าสะสมมูลค่ารวมถึงในปัจจัยระยะยาวเนี่ยก็มีปัจจัยส่งเสริมอย่างเช่นความไม่แน่นอนด้านภูมิรัฐศาสตร์นะครับผมรวมถึงการสะสมทองคำเพิ่มเติมสำหรับตัวธนาคารกลางต่างๆทั่วโลกหรืออย่างเช่นจีนนะครับผมที่มีการสะสมเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง